เด็กบางค้าได้มีโอกาสมาวัดเสม็ดเหนือในขณะนี้ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกันแจ้งเตือนด้วยนะครับกดไลค์กันเยอะๆนะครับกดติดตามกันเยอะๆนะครับขอบคุณครับลุง ผมได้มีโอกาสมาที่วิหารหลังเก่า ของวัดเสม็ดเหนือ มาขอพร จะพาท่านไปขอพร องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าใน ในวิหาร อายุร้อยปีนะครับ โบสถ์หลังเก่าไอ้วิหารหลังเป็นตอนนี้เมื่อก่อนเป็นโบสถ์ตอนนี้เป็นเป็นวิหารนะครับ จะพาไปสักการะพระเกจิ ของวัดเสม็ดเหนือ ขอบคุณครับลุง อ่าผมจะพาเข้าไปขอพรแล้วนะครับ ของวัดเสม็ดเหนือแล้วนะครับขอบคุณครับลุง อาจจะมาขอพรพญานาคให้ประสบโชคลาภหน้าที่การงานการเงินและการทองเงินทองไหลมาเทมาไหลไปในท่าขอบคุณครับลุง อ่าเข้ามาในวิหาร เมื่อก่อนเป็นโบสถ์นะครับตอนนี้เป็นวิหารหลัง อายุร้อยกว่าปี ขอบคุณครับลุง อ้าวมาขอพร องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ให้ประสบโชคลาภหน้าที่การงานการเงินและการทอง เงินทองไหลมาเทมาไหลไปท่าขอบคุณครับผม แล้วก็มาขอพรอดีตเจ้าวาดของวัดเสม็ดเหนือ ให้ประสบโชคลาภหน้าที่การงานการเงินและการทองเงินทองไหลมาเทมาไหลเป็นเทน้ำเทท่าขอบคุณครับผม แล้วผมก็มาขอพร หลวงพ่อพุทธจารย์โตพรหมรังสี ให้ประสบโชคลาภหน้าที่การงานการเงินและการทองเงินทองไหลมาเทมาไหลไปในท่าขอบคุณครับผม แล้วก็มาดูลูกนิมิต ของ โบสถ์นะครับขอบคุณครับผม ลูกนิมิตหลังเก่านะครับขอบคุณครับผม แล้วมาขอพรรอยพุทธบาทให้ประสบโชคลาภหน้าที่การงานการเงินและการทองเงินทองไหลมาเทมาไหลท่าขอบคุณครับผม แล้วก็มารับสังฆทาน ถวายสังฆทานให้แก่เจ้ากรรมนายเวรเจ้าเกณฑ์ชะตาสรรพสัตว์น้อยใหญ่ครูมาเบื้องบนครูผีครูคนครูระนาดครูของครูกองนามนาดีสีพิชวาให้ประสบโชคลาภหน้าที่การงานการเงินและการทองเงินทองไหลมาเทมาไหลท่าของครับผม แล้วก็มาขอพรศาลตายายให้ประสบโชคลาภหน้าที่การงานการเงินและการทองเงินทองไหลมาเทมาไหลไปท่าขอบคุณครับผม อะไรว่าขอพร แม่ผมหอม มาขอพรให้ประสบโชคลาภการงานการเงินและการทองเงินทองไหลมาเทมาไหลไม่ท่าขอบคุณครับลุง แล้วก็มาขอพร กุมารให้ประสบโชคลาภหน้าที่การงานการเงินและการทองเงินทองไหลมาเทมาไหลไม่ท่าขอบคุณครับลุง แล้วก็มาขอสารตา โคได้ตาใส มาขอพรให้ประสบโชคลาภหน้าที่การงานการเงินและการทองเงินทองไหลมาเทมาไหลไม่ท่าขอบคุณครับลุง เอามาขอพรพระแก้วมรกตให้ประสบโชคลาภในการงานการเงินและการทองเงินทองไหลมาเทมาไหลเวทาขอบคุณครับผม แล้วก็มาขอพรองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้ประสบโชคลาภหน้าที่การงานการเงินและการทองเงินทองไหลมาเทมาไหลเวทาขอบคุณครับผม แล้วมาขอพรหลวงพ่อโสธรให้ประสบโชคลาภหน้าที่การงานการเงินและการทองเงินทองไหลมาเทมาไหลเวทาขอบคุณครับผม แล้วก็มาขอพรองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้ประสบโชคลาภหน้าที่การงานการเงินและการทองเงินทองไหลมาเทมาไหลเวทาขอบคุณครับผม แล้วก็มาขอพรหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดให้ประสบโชคลาภในการงานการเงินและการทองเงินทองไหลมาเทมาไหลเวทาขอบคุณครับผม แล้วก็มาขอพรอดีต หลวงพ่อพุทธาโตหลวงพ่อโตให้ประสบโชคลาภในการงานการเงินและการทองเงินทองไหลมาเทมาไหลเวทาขอบคุณครับผม แล้วก็มาขอพรพระเกจิ ให้ประสบโชคลาภในการงานการเงินและการทองเงินทองไหลมาเทมาไหลเวทาขอบคุณครับผม แล้วมาขอพรพ่อพระเกจิให้ประสบโชคลาภในการงานการเงินและการทองเงินทองไหลมาเทมาไหลเวทาขอบคุณครับผม แล้วก็มาขอพรพระเกจิรูปที่สองให้ประสบโชคลาภในการงานการเงินและการทอง เงินทองไหลมาเทมาไหลเป็นท่าขอบคุณครับผม แล้วก็มาขอพรพระเกจิ ให้ประสบโชคลาภในที่การงานการเงินและการทองเงินทองไหลมาเทมาไหลเป็นท่าขอบคุณครับผม แล้วก็มาขอพรพระเกจิ ให้ประสบโชคลาภในการงานการเงินและการทองเงินทองไหลมาเทมาไหลเป็นท่าขอบคุณครับผม แล้วก็มาขอพรพระเกจิ ให้ประสบโชคลาภในการงานการเงินและการทองเงินทองไหลมาเทมาไหลเป็นท่าขอบคุณครับผม แล้วก็มาขอพรพระเกจิให้ประสบโชคลาภในการงานการเงินและการทองเงินทองไหลมาเทมาไหลท่าขอบคุณครับผม แล้วก็มาขอพร องค์หลวงพ่อโสธรให้ประสบโชคลาภในการงานการเงินและการทองเงินทองไหลมาเทมาไหลไปท่าขอบคุณครับผม แล้วก็มาขอพรพระพญามันเกิดให้ประสบโชคลาภในการงานการเงินและการทองเงินทองไหลมาเทมาไหลไปท่าขอบคุณครับผม แล้วมาขอพรอดีตเจ้าวาด ของวัดเสม็ดเหนือ ในมาขอพร แม่พระธรณีให้ประสบโชคลาภในการงานการเงินและการทองเงินทองไหลมาเทมาไหลได้ขอบคุณครับผม แล้วก็พามาขอพร ที่วิหาร ของอดีตเจ้าวาดของวัดเสม็ดเหนือ จะพาเข้าไปขอพรนะครับขอบคุณครับผม มาขอพรพ่อพุทธตรงหรันสีให้ประสบโชคลาภในการงานการเงินและการทองเงินทองไหลมาเทมาไหลมาขอบคุณครับผม แล้วมาขอพรหลวงพ่อโสธร ให้ประสบโชคลาภทางการงานการเงินและการทองเงินทองไหลมาเทมาไหลมาเทมาขอบคุณครับผม แล้วก็มาขอพรอดีตเจ้าวาดรูปแรก ของวัดเสม็ดเหนือ ให้ประสบโชคลาภในการงานการเงินและการทองเงินทองไหลมาเทมาไหลไปเทท่าเทท่าขอบคุณครับผม แล้วก็มาขอพรหลวงพ่อโสธรให้ประสบโชคลาภในการงานการเงินและการทองเงินทองไหลมาเทมาไหลไปเทท่าขอบคุณครับผม แล้วก็มาขอพรอดีตเจ้าวาดรูปที่สอง ให้ประสบโชคลาภในการงานการเงินและการทองเงินทองไหลมาเทมาไหลไปเลยท่าขอบคุณครับผม ไปไปขอพรบนศาลาการประเรียน ในหน้าที่การงานการเงินแล้วนะครับ มีคนมาขอพรสำเร็จในหน้าในได้งานไปเยอะแยะเลยนะครับ แล้วก็ถูกหวยมีโชคมีลาภด้วยนะครับขอบคุณครับผม มาขอพรให้ประสบโชคลาภหน้าที่การงานการเงินและการทองเงินทองไหลมาเทมาไหลไปท่าขอบคุณครับลุง แล้วมาขอพรองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้ประสบโชคลาภในการงานการเงินและการทองเงินทองไหลมาเทมาไหลไปท่าขอบคุณครับลุง อันนั้นมาขอพรหลวงพ่อโสธรให้ประสบโชคลาภการงานการเงินและการทองเงินทองไหลมาเทมาไหลท่าของครับผม แล้วก็มาขอพรพระเกจิให้ประสบผลโชคลาภหน้าที่การงานการเงินและการทองเงินทองไหลมาเทมาไหลท่าของครับผม มาขอพรองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าปางมหาจักรพรรดิ สมเด็จองค์ปฐมให้ประสบโชคลาภในการงานการเงินและการทองเงินทองไหลมาเทมาไหลท่าขอบคุณครับผม แล้วก็มาขอพรหลวงพ่อพระศิวลีให้ประสบความสำเร็จโชคลาภหน้าที่การงานการเงินและการทอง เงินทองไหลมาเทมาไหลเป็นเทน้ำเทท่าขอบคุณครับผม แล้วมาขอพรองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ให้ประสบโชคลาภในการงานการเงินและการทองเงินทองไหลมาเทมาไหลเป็นเทน้ำเทท่าขอบคุณครับผม อันนั้นมาขอพรองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ให้ประสบโชคลาภในการงานการเงินและการทองเงินทองไหลมาเทมาไหลเป็นเทน้ำเทท่าขอบคุณครับผม อันนั้นมาขอพรศาลตายายให้ประสบโชคลาภการงานการเงินและการทองเงินทองไหลมาเทมาไหลไปท่าขอบคุณครับผม แล้วก็มาขอพรเจ้าแม่ให้ประสบโชคลาภการงานการเงินและการทองเงินทองไหลมาเทมาไหลท่าขอบคุณครับผม แล้วมาขอพรศาลกุมารให้ประสบโชคลาภในการงานการเงินและการทอง เงินทองไหลมาเทมาไหลไปไหนถ้าขอบคุณครับผม จบคลิปนี้เจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณครับ